ครับ ตอนนี้อ่าเอาดินเข้าทำทางครับ ฮีโม่สองสองเจ็ดครับเที่ยวที่สองลงซะแล้ว ครับ ก็สโลหลังมาแล้วครับสโลหลัง พี ซี สองร้อยนะครับ อ่า โคมัสุนะครับก็เป็นสโลหลังครับวันนี้ ครับก็ลงมาเที่ยวที่สองครับที่มันน่วมนะครับที่มันน่วม จมมิดเลยครับ ก็ เรียกว่ามิดล้อก็ได้นะแบบนี้นะ อืม ครับ สวัสดีครับนี่คือทีมงานนักรบสีเขียวครับ ก็วันนี้ก็มาดูแลกัน ทำทางเข้าบ้านครับ ก็สโลเขียวดัน อ๋ออันนี้ตักก่อนนะตักก่อน โกยออกก่อนครับรถหนัก ก็ทำทางเข้าบ้านครับก็ดินประมาณสักสามสักสามสี่สิบเที่ยวเนี่ยครับ เดี๋ยวดูวิธีการครับเดี๋ยวดูวิธีการ ถ้าจมขนาดนี้ครับ จมเยอะ สองสองเจ็ดนะครับ ครับก็ อันนี้ก็เดิมๆครับเดิมๆ ฮีโน่นะครับสองสองเจ็ดครับก็ จมได้ใจเลยครับไม่ได้ดิ้นเลยนะครับถอยลงมาลงปุ๊บเลย ถอยมาทีเดียวปุ๊บเลย โกยออกก่อน ครับวันนี้ก็เป็นการโกยดินออกจากท้ายรถครับ ก็ทีมงานนักรบสีเขียวครับก็ไม่ได้ตัดไม้อย่างเดียวนะครับทำได้ทุกอย่าง ครับก็ตอนนี้ก็มาดูกันถมทางครับ ครับก็ดูแมคโครเขาทำงานไปแล้วครับอ่าอันนี้สโลนอกครับ อ้าวดัน เดี๋ยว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  สุดเอื้อมมันสุดเอื้อม อ้าวไป ครับ พอก่อนพี่พี่รอก่อน เอาเอา อ่าครับขึ้นครับโอ้โอเคเลยครับ ครับสโลเขียว อ่าสโลหลังครับ ยกเลย ยกได้ไหมยกได้ไหม ยกได้ไหมพี่ ยกยก ยกเลยครับ อีกหน่อยครับอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยยกหมดเลย แม่โคกันไปแล้ว ยกหมดเลยยกหมดเลย เดินหน้าออก เดินหน้าออกไป ครับก็แบบนี้ไม่อันตรายครับรถกระบะท้องเรือครับ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ครับ ล้อมันฟรีครับ ยกหมดเลย นั่นแหละครับข้างบนไม่โดนอะไรละ เรียบร้อยครับ ครับวันนี้ก็ จะเป็นการทำงานของครับ เจ้าโคมัสุครับ พี ซี สองร้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น รุ่นห้านะครับ ก็สภาพก็พอดูได้ครับ ใช้ได้เลยนะครับ รถใช้งานนะครับ อ่าเดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe นะครับ ให้นักรบสีเขียวนะครับ